ครับ กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนเพจ เพื่อนเกษตรกร เพื่อนเกษตรกรรม เพื่อนพ้องน้องพี่ FC เสน่ห์จันทร์ FC พริกไทย FC ไม้มงคล แล้วก็ FC เพื่อนพ้องน้องพี่สายเกษตร ทุกท่าน ทุกทิศทั่วไทย ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทย พี่น้องป้องปาย สวัสดีสุผู้สุคนนะครับเนาะ เกษตร Max Grow Channel ครับ ร่วมกับสวนเสน่ห์จันทร์บ้านท่าเยี่ยม หจก.ซีลอนพีพีฟาร์มเวิลด์ เพจเพื่อนเกษตรพริกไทยซีลอนพีพี แมกกาฟี่ กาแฟสดรสเข้มเต็มรสชาติกาแฟแท้ ให้การสนับสนุนรายการในช่วงนี้พี่น้องป้องปาย สวัสดีสุผู้สุคนนะครับเนาะ มาพบมาพ้อกันวันนี้ครับ เป็นวันพฤหัสเหรอ วันหยังพี่ แอดมินวันอะไร พฤหัส <laughs> พฤหัสบดีที่ 16 16 ป่ะ 15 โอ้ จะไปฝันหาแต่วันหวยออก <laughs> ลืมวันลืมเวลา อัปเดตสถานการณ์ครับ วันที่ 15 มิถุนาคม <laughs> พ.ศ. 2566 พรุ่งนี้หวยออกเด้อ ได้ไปละตัวดีน จะเป็นการขอบพระคุณยิ่งครับ หากพี่น้องเพื่อนพ้องน้องพี่ FC ซึ่งติดตามรายการอยู่ จะมีส่วนร่วมในการจัดทำรายการ แอดมินก็ได้นะ เสียงภาพชัดเจนไหม เสียงดนตรีพอดีกันไหม 9 โมงกว่าๆ ครับ บ่งบอก ต้นพริกไทยที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี้ เป็นพริกไทยสายพันธุ์พริกไทยดำ เป็นพันธุ์พิเศษครับ จากซีลอนพีพีฟาร์มเวิร์น นำมาลงที่ภาคอีสาน หลายคนมาดูแล้ว ผมล้อมรั้วไว้แต่ก็มาดู นี่ผมล้อมรั้วหมดเลยนะ ผมล้อมสแลน รั้วรอบขอบชิด คนในไม่ให้ออก คนนอกไม่ให้เข้า <laughs> แต่ก็มีคนมาดูว่าตอนนั้นผมไม่อยู่ พอต้นมาลงปั๊บผมกลับบ้าน1 สัปดาห์ มีคนมาดู คือโหว่ามีคนมาเบิ้ง ที่นี่มีกล้องวงจรปิดครับ กล้องวงจรปิด มันจะเห็นหมดว่าใครเข้าไปออกมา มาทางไหนกลับทางไหนมารถอะไร มันจะเห็นหมดเลย สนทนาปราศัยกันแถวนี้ได้ยินหมดครับ เสียงเพิ่นคุยกันบอกว่า ใส่แค่ว่าต้นพิเศษ มันก็เหมือนต้นตามตลาดนั่นแหละ <laughs> คือว่าต้นพิเศษพิเศษตรงไหน มันก็เหมือนต้นที่บ้านนั่นแหละ <laughs> มาแล้ว FC พิเศษ ไม่ว่าง ยังอุตส่าห์รายงานผลการรับฟัง ขอบคุณครับ คุณพิมรพัฒน์ศรีวรนันท์ FC คนสวยจากสวนเสน่ห์จันทร์บางแค เสียงภาพชัดเจนมากค่ะ <laughs> ขอบคุณครับ ถ้ามีคนเข้ามาแท็กคุยด้วยนี่ คนทำคลิปทำรายการก็จะมีกำลังใจคุย <laughs> เนาะ คุณพิมรพัฒน์ <laughs> เสียงภาพชัดเจนนะ สวนเสน่ห์จันทร์บางแค เป็นสวนเสน่ห์จันทร์อีกสวนนะครับ ซึ่งเป็นเครือข่ายของสวนเสน่ห์จันทร์บ้านทะเยี่ยม ซึ่งได้รับต้น เสน่ห์จันทร์หลากหลายสายพันธุ์ไปจากสวนเสน่ห์จันทร์บ้านทะเยี่ยม ไปอยู่ที่สวนเสน่ห์จันทร์บางแค ของคุณพิรพัฒน์ศรีวรนันท์ ซึ่งที่นั่นเป็นโรงเลี้ยงเสน่ห์จันทร์ที่สมบูรณ์แบบที่สุดในละแวกนั้น มีโรง กรองแสงคุณภาพทำให้ต้นเสน่ห์จันทร์สวยงาม แล้วก็ ขยายพันธุ์ดีใบมีความสวยงาม เสน่ห์จันทร์ของสวนเสน่ห์จันทร์มัธเยี่ยมไปอยู่ที่นั่นก็มีเสน่ห์จันทร์เหลืองโบราณ เสน่ห์จันทร์หอมศรีมหาโพธิ์เสน่ห์จันทร์มหาโพธิ์ เสน่ห์จันทร์ หลายสายพันธุ์ครับไปอยู่ที่นั่นแล้ว ฉะนั้นเพื่อนพ้องน้องพี่ซึ่งเป็น FC เสน่ห์จันทร์ สนใจจะ เลี้ยงหาเสน่ห์จันทร์อยากดูอยากซื้ออยาก อุดหนุนก็ไปที่สวนเสน่ห์จันทร์บางแคครับเขามีเพจแล้วก็มีเสน่ห์จันทร์สวยงามแล้วก็ต้นเสน่ห์จันทร์ก็สวยงามที่นั่นหลากหลายสายพันธุ์ครับ ขอบคุณมากครับคุณพิรพัฒน์ ศรีวรนันท์คุณพิมพ์ FC คนสวยจากบางแค ให้การร่วมจัดรายการรายงานผลการรับฟังเสียงภาพชัดเจนมากค่ะ <laughs> หลายคนมาดูที่นี่ มันเตือนในกล้องผม กล้อง CCTV มาแหวกแหวกดูกันบอกว่ามันก็เหมือนต้นพริกไทยทั่วไปนั่นแหละ ไม่เห็นแต่พิเศษตรงไหนเลย <laughs> พิเศษตรงที่ว่าที่นี่เป็นสายพันธุ์ที่เรา ผสมขึ้นมา จากสายพันธุ์3สายพันธุ์ นั่นคือพันธุ์ซีลอนจากศรีลังกา แล้วก็พันธุ์สารวัก รวมกัน1หลัก1ต้น แล้วก็ผสมเกสร ถ้าหากท่าน PGS กลับไปหาแหล่งต้นพันธุ์ไม่ได้ท่านจะไม่สามารถบอกได้ว่า มันเหมือนกันยังไงมันไม่เหมือนกันยังไงที่นี่เราสามารถ PGS กับยาไม่เหมือนในท้องตลาด จึงส่งผลให้พริกไทยพันธุ์ที่เรานำมาลงนี้เป็นพันธุ์ พิเศษตรง พริกไทยต้นนี้ มี สตอรี่ ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ นั่นคือไม่ใช่พริกไทยธรรมดา ถ้าพริกไทยธรรมดาซื้อหามาปลูกปลูกยังไงก็ได้ ขายยังไงก็ได้ ระบบทำไงก็ได้แต่ของเรามีระบบ มี story แล้วก็มี PGS แล้วก็มี ระบบตั้งแต่ ระบบต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำอย่างชัดเจน ของท่านปลูกแล้วอาจจะวิ่งหาขาย ของเราปลูกแล้วเรามีตลาดมีการแปรรูปมีระบบ แล้วก็มี pattern ที่ชัดเจนแล้วก็มี การตลาด รวมทั้งมี ระบบเครือข่ายอย่างแข็งแรง ทำไมบอกว่าระบบเครือข่ายแข็งแรง ระบบการทำ ธุรกิจ ที่แข็งแรงที่สุดคือระบบเครือข่าย จะไม่ใช่ระบบ หนึ่งเดียว หรือระบบแปลงใหญ่ แต่ของเรายึดหนึ่งเดียวแปลงใหญ่ด้วยระบบเครือข่าย ใหญ่ด้วยระบบเครือข่ายโตด้วยระบบเครือข่ายจำหน่ายด้วยระบบเครือข่าย ขยายด้วยระบบเครือข่ายเป็นการกระจายความเสี่ยงแล้วก็ ทำให้มีความมั่นคงในการทำเกษตรสูง การที่จะทำการเกษตรให้มีความมั่นคงนั้นจะต้องเลือกพืช พืชซึ่งมีความมั่นคงในตัว มั่นคงในตัวคืออะไร มั่นคงในตัวคือหนึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจ ซึ่งมีน้อยในประเทศหรือในโลกใบนี้ยังมีน้อย สองมีความต้องการมี demand มีการบริโภคทุกประเทศทั่วโลก สี่ผู้คนรู้จักแล้วทั่วโลก ห้าผู้คนทั่วโลกบริโภคเป็นแล้วและมีความต้องการ หกปลูกยังไงก็ไม่มีการล้น เพราะว่าพริกไทยนั้นเป็นเครื่องเทศเพียงตัวเดียว ซึ่งเป็นราชาเครื่องเทศอยู่ณขณะนี้ เอาแค่6อย่างนี้ก่อนมันมี10ประเด็น กดติดตามครับ วันนี้ผมพูดแค่6อย่าง เอาแค่อย่างสุดท้ายนี่ก็คือ ผู้คนบนโลกใบนี้ทั่วโลกบริโภคพริกไทยแล้ว ประเด็นที่7คือพริกไทยมีการผลิตแค่5 ถึง 6ประเทศ อยู่ในโซนเอเชียทั้งหมด แต่ผู้บริโภคกระจัดกระจายอยู่197ดินแดนทั่วโลก แม้กระทั่งเกาะเล็กเกาะน้อยก็บริโภคพริกไทยเป็น นั่นบ่งบอกว่าพริกไทยจะผลิตเท่าไรก็ไม่พอแก่ความต้องการ และไม่มีการล้นตลาดแน่นอนทำยังไงไม่ให้ล้นตลาด เราต้องดู demand และดู supply ทำ demand กับ supply ให้ลงตัวกัน วันนี้ supply เราขาด supply พริกไทยเราไม่มีนะครับ เรามีแต่ demand ขณะที่ผมมาอยู่ที่ร้อยเอ็ดแปลงนี้ มีสายโทรศัพท์ติดต่อมาหาผมทุกวันต้องการซื้อพริกไทยดำพริกไทยขาวทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เขาไม่ใช่หาเฉพาะผม เขาหาแล้วทุกเพจ ทุกที่ที่มีคำว่าพริกไทย แต่การซื้อการหาพริกไทยในยุคนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วราคาไม่ใช่ของถูก พริกไทยต่อโล ถ้าเป็นพริกไทยพรีเมียม เป็น food grade เป็น premium grade ราคาจะไม่ใช่ธรรมดา แต่ประเด็นอยู่ที่ว่าทำยังไงพริกไทยของท่าน จะเป็นพริกไทยซึ่งเป็นพริกไทยพิเศษ เป็น premium grade เป็นพริกไทยคุณภาพ เป็นพริกไทยที่มีความหอมเผ็ดร้อนไม่เหมือนทั่วไป ท่านอาจจะเคยบริโภคพริกไทยตามตลาด โดยเฉพาะพริกไทยขาว น้อยคนครับในเมืองไทย น้อยคนในเมืองไทย ที่จะได้ลิ้มรสชาติแท้ๆของพริกไทย ซึ่งไม่มีฟิลเลอร์ หรือไม่มีสิ่งปลอมปน น้อยคนที่จะได้กินนะครับพี่น้องป้องปายแม้กระทั่งประเทศเพื่อนบ้านเรา ผมต่อให้ไปถึงเวียดนามกัมพูชา น้อยคนที่จะได้ลิ้มชิมรสชาติพริกไทยแท้ๆซึ่งผลิตด้วยกรรมวิธีซึ่งไม่มีสารปลอมปนหรือฟิลเลอร์ของพริกไทยขาวจะมีรำมีข้าวคั่วมีแกนข้าวโพดบด ฟิลเลอร์ในพริกไทยดำก็จะมีเม็ด มะละกอผสมอยู่ มีหลายอย่าง แล้วพริกไทยซึ่งแยกเกรดแยกขนาดแล้วก็คัดสายพันธุ์พิเศษแล้วก็เอาเม็ดที่แก่ที่สุดออกมา สู่ตลาด ผู้บริโภคนั้น หายากครับ หายากท่านก็จะเห็นว่าพริกไทยนี่ บางทีขวดหนึ่ง15 บาท5 บาท6 บาท ขวดหนึ่ง50 บาทขวดหนึ่ง80 บาทขวดหนึ่ง120ขวดหนึ่ง200ขวดหนึ่ง300ในปริมาณ70 กรัม80 กรัมหรือ120 กรัม มันทำไมมีหลายราคา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง พริกไทยของซีลอนพีพีพริกไทยป่น น้ำหนัก80 กรัมบรรจุในขวด พลาสติก เกรด A พลาสติกเพชร ขวดหนึ่งราคา80 บาท ท่านลองหาซื้อออเดอร์ไปชิม พริกไทยงามมากค่ะ <laughs> คนชมก็งามครับ <laughs> งามเพราะว่า เป็นสายพันธุ์พิเศษ สายพันธุ์พิเศษนี่สายพันธุ์นี้มันมีความต้านทาน ต่อโรคลารากเน่า แล้วก็ทนทุกสภาพอากาศทั้งอากาศร้อนอากาศหนาวอากาศแล้งอากาศชื้นอากาศฝนตก พันธุ์นี้จะทนทาน ผมจะสงวนพันธุ์นี้ไว้ให้ดีที่สุดไม่ให้รั่วไหล จะสงวนได้ยังไง มีวิธีการ ส่วนจะควบคุมได้มากได้น้อยเป็นเรื่องของ สถานการณ์ในช่วงนั้นแต่เราจะพยายามสงวนสายพันธุ์นี้ให้ดีที่สุดเพราะว่า แม้นใครจะได้ไปปลูกแต่วิธีการระหว่างทางหรือการดูแลการบำรุงอาจจะ ไปไม่ถึง ก็ไปปลูกแล้วอาจจะเหมือนทั่วไปแต่ถ้าปลูกกับเราเรามี รูปแบบมีวิธีการ แล้วก็มีวิธีการขยายพันธุ์ขยายผลผลิตแล้วก็ เร่งการเจริญเติบโตให้พริกไทยของเรา มีคุณภาพแล้วก็ผลตก ออกเยอะ แล้วก็เม็ดใหญ่ได้คุณภาพหอมฉุนทั้งพริกสด หรือพริกแห้งพริกขาวพริกดำเราสามารถ กำหนดวิธีการแล้วก็ควบคุมการผลิตให้มีคุณภาพมากที่สุดก่อนออกสู่ท้องตลาดนั่นคือ ซีลอนพีพีพรีเมียมเกรด ของพริกไทยป่นเรา เมื่อวานนี้มีคนติดต่อมาจะซื้อไปขายและจะไปตี rebrand ได้ครับแต่ราคาเราจะไม่ drop นะครับราคาเราก็คือราคา food grade ใครจะไป rebrand เป็นขวดแล้วเท่าไหร่เราไม่ว่ากันแต่ออกจากที่นี่จะต้องออกด้วยคุณภาพ นะครับ วันนี้เป็นการอัปเดตสถานการณ์เรื่องต้นสายพันธุ์พริกไทยแล้วก็ อุปสรรคในการทำแปลงช่วงหน้าฝน หากคลิปดี หรือใช่ฝากกดไลค์กดแชร์และหากไม่อยากพลาดข้อมูลฝากกดติดตาม ข้อมูลซึ่งนำเสนอไปนี้อาจจะได้ไม่ครบกระบวนการ อาจจะได้บางส่วน เพราะว่าทุกขั้นตอน ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเรามี โน้ตฮาว เป็นส่วนของซีลอนพีพีฟาร์มเวิลด์ อาจจะ ได้ชมไม่ทั้งหมดแต่ถ้าหากท่านอยากทราบข้อมูลเชิงลึก ทั้งการทำต้นพันธุ์ทั้งการผสมกิ่งพันธุ์แล้วก็การปลูกการทำโครงสร้างการทำโรงเรือน 086ครับ355 4037ไม่มีสิ่งใด ยากเกินใจจะไขว่คว้า ไม่มีอะไรยากเกินไปหากท่านจะเอาจริงพริกไทยเป็นพืชเศรษฐกิจซึ่งทำยาก หลายคนเคยปลูกพริกไทยมาแล้วหลายคนเคยล้มหายตายจาก หลายคนเคยไปไม่ถึงปลายฝันหลายคนเคยไปไม่ถึงปลายน้ำ หลายคนก็หวังแค่ว่า ทำเหมือนเรา แค่ขายต้นพันธุ์นี่ก็พอแล้วนั่นคือพาเขาไปไม่ถึงฝั่งฝัน แต่วันนี้หากท่านอยู่กับซีลอนพีพีฟาร์มเวิลด์ แล้วไม่ออกจากระบบเราไปก่อนเรารับประกันว่า ท่าน จะร่วมเดินทางไปพร้อมกับเราแน่นอน วันนี้ผมยังมีชีวิตอยู่ อายุ56ปี ผมน่าจะอยู่ไม่เกิน80ปี หรืออาจจะอยู่ไม่ถึง80ปี70กว่าปีก็น่าจะอำลาพาจากโลกใบนี้ไปแต่พริกไทยยังอยู่ ไม่ประมาทในการเป็นการตายไม่ประมาทบุญไม่ประมาทกรรม ความตายนั้นอยู่กับเราทุกก้าวเดิน อยู่กับเราทุกลมหายใจไม่รู้จะจากโลกนี้ไปวันไหน เพราะฉะนั้นครับหมดเวลาที่เราจะมา โกหกพกลม ขายฝันไปวันๆวันนี้ผมมาทำแปลงที่นี่ด้วย2มือ กับ3แรงงานเป็นแรงงานในครอบครัว ไม่ได้จ้างแรงงานนอกเข้ามาสืบเนื่องจากว่า พริกไทยแปลงนี้เรารับงานไว้เมื่อ5ปีที่แล้ว ซึ่งเราประเมินราคา ข้าวของอุปกรณ์วัสดุ ยังเป็นราคาเก่าปัจจุบันราคาของมันขึ้นเท่าตัว นั่นหมายความว่าเราขาดทุนตั้งแต่วันที่เราลงมางานนี้แล้ว แต่งานแปลงนี้ต้องเสร็จ จะเสร็จช้าเสร็จไวมันก็ต้องเสร็จ วันนี้ เรามาช่วงหน้าแล้งมันเข้าหน้าฝนหญ้ามันรกมาก วันเรามานั้นเราไม่ได้ขึ้นสแลนวันนี้เราขึ้นสแลนแล้วอาจยังไม่สมบูรณ์แต่จะมีการปรับการแต่งให้สมบูรณ์ วันนี้เราทดลองปลูกแล้ว ปลูกไป15วัน ปลูกไป15วันต้นพันธุ์ของเราขึ้นมาครึ่งหลัก15วันนั้นน่ะ15วัน จากวันที่ผมลงดินไปครบวันนี้15วันพอดี ถ้าติดตามคลิปเก่าๆจะเห็นว่าคลิปที่แล้วนี่ คุณวริรัตน์ ผู้จัดการผมปลูกอยู่ต้นนี้ ปลูกอยู่3หลักนี้ ปลูกโชว์แล้วก็ออกไลฟ์ด้วย วันนี้ผ่านไป15วัน พริกไทยต้นที่ปลูก รากเกาะแล้ว รากมันเกาะหลักแล้ว แล้วก็ทอดยอดใหม่ขึ้นมา นั่นบ่งบอกว่ามันโตแล้ว15 วันโตขนาดนี้ ถ้า3 เดือนจะครึ่งหลัก ถ้า6 เดือนนี่ท่วมหลักแน่นอน พอท่วมหลักแล้ว มันจะให้ผลผลิตเป็นต้นพันธุ์ก่อน ต้นพันธุ์จะถูกขายต่อไปยังแปลงสมาชิกแปลงต่อไป นั่นคือ แปลงชุมแพ ซึ่งจะทำต่อจากนี้11 ไร่ จะต้องใช้ต้นพันธุ์จากแปลงนี้เป็นหลัก เพราะว่าเป็นสายพันธุ์ซึ่งเราพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมา เพื่อผลผลิตและก็คุณภาพ ซึ่งจะออกสู่ตลาดแล้วก็ ออกสู่โรงงานสายพันธุ์การผลิตของเรา ซึ่งเราได้มี ตลาดรองรับแล้ว แล้วก็เรารับซื้อกลับ หากแปลง ซึ่งร่วมกับเราไม่ได้ผิด สัญญาหรือผิดกฎกับเรา หรือเป็นเครือข่ายกับเราไม่ขาดสัญญา เราก็จะรับซื้อกลับ เพราะฉะนั้นหลายแปลงซึ่งหลุดจากเราไป หรือหมดสัญญากับเราไปไม่ได้มาต่อสัญญา ไม่ต้องโทษฟ้าโทษดิน ไม่ต้องโทษซีลอนพีพี ว่าทิ้งขว้างไม่ไปดูแล โปรดตรวจสอบและ ดู สิทธิบัตรของท่านมันยังอยู่ไหม สิทธิบัตรของซีลอนพีมีอยู่2ใบ มีอยู่2บัตรนะครับ ตรวจสอบได้ว่าบัตรไหนท่านขาด บัตรร่วมสมัครแปลงหรือบัตรสมาชิกบัตร member ท่านขาดหรือยัง ของเราทำเป็นระบบนะครับ นี่รากใหม่กำลังจะเกิด รากกำลังจะเกาะ ต่อไปก็ เอา ปอแก้ว มาผูก ตรงใกล้ๆกับ ข้อมันนะ ถ้าเห็นรากงอกแล้วเนี่ยงอกตัวนี้ เอาเชือกมาผูกตัวนี้ ให้รากมันแนบ กับเสาปูน สวัสดีครับคุณชัย ชัยพลชิด ชัยพลชัย <laughs> อยู่ที่ไหนเนาะคุณชัยชัยพลชัย ติดตามรายการอยู่ ขอบคุณครับ คุณชัยชัยพลชัยอยู่ที่ไหนครับตอนนี้ อยู่ที่ฮ่องกงหรืออยู่ที่เมืองไทย หรือว่าอยู่ที่ไหน พิมพ์บอกหน่อย <laughs> เนี่ย15 วัน 15 วัน เราผูกเชือกไปแล้ว3 เส้น 1 เส้น 2 เส้น 3 เส้น แต่ละเส้นนี้จะห่างกัน3 ข้อ ห่างกัน3 ข้อ เราผูกไป3 เส้นแสดงว่าพริกไทยตัวนี้ได้9 ข้อแล้ว 9 ข้อถึง15 ข้อ ถ้าอยากให้มันแตกพุ่มตัดยอด ตัดยอดมันจะแตกพุ่ม แต่ถ้าไม่แตกพุ่มเราจะปล่อยให้มันเลี้ยงเดี่ยวขึ้นไป เลี้ยงเดี่ยวขึ้นไปแล้วไปแตกพุ่มข้างบนได้ วิธีการมีหลายวิธีการ ติดตามทาง YouTube มีหลายแบบ แต่แบบไหน ซึ่งเราทดสอบทดลองแล้วก็ได้ผล แล้วก็ได้ผลสูงสุด เราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมกัน กดติดตามครับ หากไม่อยากพลาดข้อมูลและข่าวสาร พริกไทยซีลอนพีพี พันธุ์พิเศษพริกไทยดำ ทางภาคอีสาน แปลงจตุรพักษ์พิมานจังหวัดเลยจะเป็นแปลงแรก ซึ่งผม มากำหนดทิศทางของการปลูกแล้วก็การทำฟาร์มแล้วก็การตลาดที่นี่ วันนี้หลังจากผมขึ้นสแลนผืนข้างเสร็จมันจะมีผืนข้างอีกผืนหนึ่ง ซึ่งฝั่งนี้ยังไม่ได้ขึ้นผมจะขึ้นวันนี้ ขึ้นสแลนผืนข้างเสร็จแล้วผมจะต้อง ปั่นดิน ปั่นหญ้าออกกันหมดเลยไม่ให้มีหญ้าเหลือสักเส้นเลย นะครับ ดูซิว่า หญ้ากับคน ใครจะชนะวันนี้หญ้าเป็นอย่างนี้นะครับท่านจำสภาพนี้ไว้ หญ้าตามโคนหลักจะเป็นอย่างนี้ หญ้าหลังแปลงจะเป็นอย่างนั้น แต่หลังจากที่เราขึ้นสแลนแปลงข้างแล้วหญ้าจะไม่มีสักเส้นเลยนะครับ จากนั้นเราจะลงระบบน้ำลงระบบน้ำทั้งระบบใต้ดินระบบบนสแลนและระบบหัวเสา เราจะมีระบบน้ำสามระบบจากนั้นเราถึงจะปลูกพริกไทย ติดตามไปพร้อมๆกันครับ ครับสำหรับวันนี้ต้องขอนำรายการจากลาพี่น้องเพื่อนพ้องน้องพี่ไปก่อน ขอบคุณคุณชัยชัยพลชัย จาก ที่ไหน <laughs> จำไม่ได้ ขอบคุณคุณพิมพ์พิรพัฒน์ศรีวรนันท์ FC คนสวยจากสวนเสน่ห์จันทร์บางแค ขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่ FC การเกษตรและก็ FC เสน่ห์จันทร์ทุกท่าน ซึ่งติดตามรายการทั้งช่วงไลฟ์สดและก็ช่วงติดตามย้อนหลังทั้งทาง Facebook และทาง YouTube วันนี้เรากำลังให้ความสำคัญกับการทำฟาร์มพริกไทย ไปพร้อมๆกัน ส่วนหลายพืชหลายพันธุ์ทั้งไม้ดอกไม้มงคลไม้ประดับและก็พืชอีกหลายสายพันธุ์ซึ่งเราจะนำเสนอในช่วง ช่องเกษตร Max Grow โปรดอย่าพลาด การติดตาม ก่อนจากกันวันนี้ครับขอความสุขสวัสดีจงมีแก่พี่น้องเพื่อนพ้องน้องพี่ FC ทุกท่าน ทั้งช่วงไลฟ์สดและก็ช่วงติดตามย้อนหลังทั้งเสน่ห์จันทร์และก็พืชเศรษฐกิจสาขาพริกไทย จากนั้นครับเรายังมีอีกหลายหลายหลายตัวทั้งกาแฟ ดีปลี แล้วก็มะแขว่น ซึ่งจะตามเรามา เป็นไม้เครื่องเทศซึ่งเรา วางตลาดไว้แล้วจะเป็นไปได้เป็นจริงขนาดไหนอย่าเฝ้าอย่าเชื่อคำเล่าลือ อย่าเชื่อคำ พูด ซึ่งไม่เห็นกับตาสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น สิบตาเห็นไม่เท่าคน พูดพาลงมือทำสิบการลงมือทำไม่ใช่ไม่เท่าทำได้จริง ประสบความสำเร็จได้จริง อาจจะเป็นความสำเร็จ ยังไม่มากแต่อนาคต หากผมสร้างเครือข่ายสมบูรณ์และแข็งแรง วันนั้น ประเทศไทย ต้องมีชื่อพริกไทยของท่านและพริกไทยของผมอยู่ในระบบการค้าตลาด ระดับประเทศ ระดับ B2B G2G ทั้งระบบไมโครทั้งระบบแมคโคร จะมีพริกไทยท่านเข้ามาสู่ระบบการตลาดแน่นอนครับ ขอบคุณคุณชัยชัยมงคลขอบคุณคุณพิรพัฒน์ศรีวรนันท์ขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่ FC ทุกท่านทุกคนทุกทิศทั่วไทย ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยครับก่อนจากลากันขอให้ท่านจงมีแต่ความสุข ความสมหวังในสิ่งมุ่งมั่นปรารถนา ขอให้อุปสรรคต่างๆที่จะเข้ามา ก้ำกลายจงมาลายหายสิ้นเดินทางมาไหนใกล้ไกล ให้ประสบแต่ความตลอดปลอดภัยโชคดีทั้งไปและกลับร่ำรวยทรัพย์ตั้งกลับไป หากหวังคิดจะกระทำการสิ่งใดไซหากไปได้ชอบประกอบด้วยศีลธรรมเป็นสัมมาชีพ เป็นอาชีพชอบ ให้พี่น้องทุกท่านทุกคนครับจงสำเร็จจงสำเร็จ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ ขอรับความขอบคุณจากผมวิเชียรแสงพระเวท ผู้ดำเนินรายการและหจก.ซีลพีฟาร์มเวิร์นผู้ผลิตและ จำหน่ายพริกไทยทั่วประเทศไทย ขอบคุณซาวดนตรีอันเพราะ เสียงพิณอีสานอิมโพรไวสรรสร้างความบันเทิงและความไพเราะจากอาจารย์ทองเบศทับถนนขอบคุณผู้ฟังทุกท่านทุกคนทุกทิศทั่วไทย ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ